ประวัติทูลทองใจจากคนขายไอติมทูลทองใจมีชื่อจริงว่าน้อยทองใจ ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามแต่ไปโตมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครมีชื่อเสียงโดยการร้องเพลงชนะการประกวดมาตั้งแต่เด็กก่อนตัดสินใจเข้ากรุงเทพโดยการชักนำของสิทธิ์โมรกรานผู้แต่งเพลงนิราศเวียงพิงและก่อตั้งวงดนตรีเล็กๆรับงานทั่วไปแต่ยังไม่ดังต่อมาครูชาญชัยบัวบางสอนนักดนตรีผู้นำแอคคอร์เดียนนำมาใช้ในเพลงลูกทุ่งเป็นคนแรกจนเป็นเอกลักษณ์ทุ่งไทยจึงชวนให้ไปร้องเพลงเชียร์รำวงด้วยต่อมาน้อยทองใจก็ถึงวัยเกณฑ์ทหารก็ได้รับเลือกเป็นทหารจึงได้เข้าประจำการเป็นนักร้องประจำวงของกรมขนส่งทหารบกวันหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบได้น้อยทองใจเกิดอารมณ์ศิลปินเข้าสิงคว้าอากาศมาเป็นไมโครโฟนและยืนร้องเพลงบนฟุตบาทข้างถนนเสียงร้องของน้อยทองใจสร้างปาฏิหาริย์เป็นอย่างมากในวันนั้นมีนักแต่งเพลงฝีมือฉกาจในนามเบนจมินเดินผ่านมาพอดีเบนจมินเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังมีสมญานามในวงการเพลงว่าเป็นราชาเพลงรำวงต่อมาเบนจมินแต่งเพลงโปรดเถิดดวงใจให้บันทึกเสียงผลปรากฏว่าเพลงโปรดเถิดดวงใจได้รับความนิยมครับฟ้า ได้ดูคลิปแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างต่อคลิปนี้ถ้าชอบกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นแรงที่จะทำคลิปต่อต่อไปขอบคุณมากครับ